สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง Dberich สองห้าหกสาม กันนะคะ วันนี้ก็จะมาแนะนำแนวทางยี่กีห้อง lotto vip ประจำวันที่ แปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ สูตรของแอดสามารถใช้ได้กับทุกห้อง แต่ว่าแต่ละห้องก็ออกไม่เหมือนกัน เราก็ต้องมาเช็คสูตรก่อนว่าสูตรไหนกำลังเดินกำลังเข้ากำลังหลุดอยู่ การลงทุนมีความเสี่ยงนะคะ แต่ว่าความเสี่ยงนั้นเราก็ต้องมีสูตรในการเล่นเพื่อที่จะลดความเสี่ยงนั้นลงยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Dberich สองห้าหกสาม ด้วยนะคะ จะได้เป็นกำลังใจให้กับแอดในการทำคลิปใหม่ๆในแต่ละวัน แอดมาลงเป็นแนวทางในการลงทุนครั้งต่อๆไปนะคะ ใครสนใจสูตรหรือว่าสนใจดูรอบต่อรอบก็เข้าไปที่ไลน์กลุ่มได้เลยนะคะ มีสมาชิกใน YouTube มามาคอมเมนต์ของมาคอมเมนต์แอดนะแอดนะคะว่าแต่ก่อนแอดจะทำแบบอธิบายในโทรศัพท์มือถือแล้วมันไม่ละเอียดนะคะ สมาชิกก็จะไม่เข้าใจ ทีนี้แอดก็เลยมาเปลี่ยนมาเป็นแบบจด เพื่อที่จะให้สมาชิกที่เข้ามาใหม่หรือว่าสมาชิกเก่าได้อธิบายให้ให้เข้าใจนะคะ จะได้อธิบายให้ทุกๆคนได้เข้าใจมากยิ่งขึ้น ถ้าเล่นในโทรศัพท์มือถือ หรือว่าอธิบายในโน้ตบุ๊กในแท็บเล็ตก็จะอธิบายไม่ละเอียดนะคะ เพราะว่ามันมันมันเป็นในโทรศัพท์เนาะ มันก็จะไม่ละเอียดเท่ากับที่เราจด ก็เลยมาอธิบายแบบจด ทีนี้ใครอยากได้สูตรนะคะ แอดก็มีแบบเล่นในโทรศัพท์มือถือโน้ตบุ๊กแท็บเล็ตนะ เล่นแบบ สะดวกรวดเร็วนะคะ เพราะว่ายี่กีหนึ่งวันมี แปดสิบแปด รอบนะ รอบละห่างกัน สิบห้า นาที ก็แอดก็มีสูตรให้นะคะ มีสูตรให้ มีต่อยอดให้ สามารถใช้ได้ตลอดชีวิตนะ มีเทคนิคหลากหลายเลยนะคะ ใครสนใจก็เข้าไปที่ไลน์กลุ่มได้เลยนะคะ ก็แบบนี้ก็คือมาอธิบายให้ละเอียดนะ เพื่อที่จะให้เข้าใจได้ง่ายขึ้นนะคะ มาดูกันเลยนะคะ สูตรของแอดเล่นได้กับทุกห้องนะคะ แต่ว่าแต่ละห้องก็ออกไม่เหมือนกันเนาะ ก็ต้องมาเช็คสูตร แล้วก็มีสติในการลงทุนด้วยนะคะ มีมีเทคนิค มีแนวทาง หลากหลายเทคนิค มีหลากหลายแนวทางในการลงทุนนะคะ มีสติด้วยนะ เล่นพอได้ค่ากาแฟ พอได้ค่ากับข้าวในแต่ละวันนะคะ มาดูสูตรกันเลย สูตรที่จะใช้ก็คือร้อยบนบวกสี่ สี่คือค่าคงที่นะคะ ก็คือเลขสี่นี่แหละ แล้วก็เอามาเล่นเจาะเจาะบนล่าง ทีนี้เจาะบนล่างก็คือกด สิบเก้า ประตูตัดเลขซ้ำนะคะ ก็เจาะจะเอาแค่สองตำแหน่งเนาะไปเจาะนะคะ รอบที่ สิบเจ็ด บนออก สี่เก้าเจ็ด ล่างออก หนึ่งหนึ่ง นะคะ เข้ามาจนถึงรอบที่ ยี่สิบสาม นะคะ เข้ายาวๆ แอดก็เลยมาลงเป็นแนวทางนะคะ ใครสนใจสูตรหรือว่าสนใจดูรอบต่อรอบก็เข้าไปที่ไลน์กลุ่มได้เลยนะคะ ร้อยบนรอบที่ สิบเจ็ด รอบที่ สิบแปด เราจะเอารอบที่ สิบเจ็ด มาคำนวณนะคะ ร้อยบนก็คือสี่นะคะ บวกด้วยค่าคงที่ก็คือสี่ ร้อยบนบวกสี่ สี่บวกสี่ เท่ากับ แปด นะคะ เราจะเอาแค่สองจำนวนนะ เอาแปดแล้วก็เก้า เอาสองจำนวนนี้ไปเจาะ เจาะบนล่างนะคะ ก็คือกด สิบเก้า ประตูตัดเลขซ้ำบนล่างนะ ถ้ามีแปดกับมีเก้านี่ก็คือจะได้นะคะ มาดูซิได้ไหมเอ่ย รอบที่ สิบแปด ออก แปด แปด สาม แปด แปด นะคะ แปด เข้าอ่ะ เข้าทั้งบนทั้งล่างเลย นะคะ เข้าทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะ คูณสองเลยนะ ทีนี้ ทุนนะคะสองตัวเราเอาสองตัวนี้ไปเจาะสองตัวนี้จะใช้ทุนเจ็ดสิบหก นะคะเจ็ดสิบหกบาทถ้าลงทุนตัวละหนึ่งบาทนะแล้วตัดเลขสามก็จะเหลือแค่เจ็ดสิบสองบาทถ้าลงทุนตัวละหนึ่งบาทนะคะเลขเบิ้ลก็คือได้อยู่นะถ้าออกเบิ้ลแบบนี้นะคะแปดแปดอย่างเงี้ยถ้าเลขเบิ้ลมาก็คือได้อยู่เพราะว่าเราเราเล่นเจาะเนาะ ก็เลขเบิ้ลออกก็คือได้นะคะก็คือเอาสองตัวนี้ไปกดสิบเก้าประตูตัดเลขสามจะใช้ทุนเจ็ดสิบสองบาทนะคะถ้าไม่ตัดเลขสามได้เจ็ดสิบหก นะคะที่ใช้ต้องใช้ทุนเจ็ดสิบหกบาทถ้าตัดเลขสามออกจะใช้ทุนเจ็ดสิบสองบาทนะคะทีนี้ยี่กีจะให้หนึ่งบาทเท่ากับเก้าสิบบางครั้งก็เก้าสิบสองเนาะเอาเฉลี่ยเอาเก้าสิบก็แล้วกันเก้าสิบลบต้นทุนที่ตัดเลขสามแล้วคือเจ็ดสิบสองนะคะกำไรคือสิบแปดบาท กำไรถือว่าน้อยนะกำไรถือว่าน้อยอยู่แต่ว่ามันก็เข้าติดต่อกันหลายหลายหลายรอบนะคะแอดก็เลยลงมาลงเป็นแนวทางนะ ก็เข้าเยอะเข้าบ่อยเข้าเข้ายาวๆนะก็เลยมาลงเป็นแนวทางแต่กำไรก็ถือว่าน้อยนะสิบแปดบาท ก็มาดูต่อเลยนะคะรอบที่สิบเก้าเอารอบที่สิบแปดมาคำนวณร้อยบนนะคะร้อยบนก็คือหลักร้อยบนก็คือแปด บวกกับค่าคงที่คือสี่ แปดบวกสี่เท่ากับสิบสองนะคะ สิบสองแบบนี้นะคะเอาแค่หลักหน่วยนะคะเอาแค่หลักหน่วยก็คือสองแล้วก็นับเพิ่มให้ได้สองจำนวนเนาะสองแล้วก็สามเอาสองกับสามนี้ ไปเจาะนะคะเจาะบนล่างนะคะเจาะบนล่างรอบที่สิบเก้าออกศูนย์ ศูนย์ หก สาม สาม สามเข้านะคะสามเข้า สามเข้านะคะอ่ะเลขเบิ้ลออกมาไม่มีผลนะเลขเบิ้ลก็ได้นะคะเราเจาะแล้วเจาะบนล่างสามเข้านะคะสามเข้าก็ ก็ถ้าเข้าล่างอย่างเดียวก็ได้กำไรสิบแปดบาทแต่รอบที่สิบแปดเข้าทั้งบนและล่างก็คือได้สิบแปดบวกสิบแปดนะสิบแปดบวกสิบแปดบาท กำไรนะคะ นี่คือลงทุนตัวละหนึ่งบาทเนาะ ต่อไปรอบที่ ยี่สิบนะคะเอารอบที่สิบเก้ามาคำนวณร้อยบนก็คือศูนย์บวกค่าคงที่ก็คือสี่ ศูนย์บวกสี่เท่ากับสี่เอาแค่เอาหลักเดียวนะก็คือสี่แล้วก็นับเพิ่มอีกหนึ่งจำนวนเป็นสี่แล้วก็ห้า อ่ะสี่แล้วก็ห้าเข้าไหมคะสี่แล้วก็ห้าเข้าทั้งบนและล่างเห็นไหมคะ บนสี่เข้าล่างห้าเข้าได้คูณสองเลยก็คือได้สิบแปดบนแล้วก็สิบแปดอีกล่างนะคะกำไรก็คือสิบแปดบวกสิบแปดได้บนกับได้ล่างแปด สอง สิบหก สามสิบหกบาทนะคะ สามสิบหกบาทถ้าลงทุนตัวละหนึ่งบาทนะได้ทั้งบนทั้งล่าง นะคะอันไหนเข้าเราวงไว้เดี๋ยวแอดมีเทคนิคต่อให้ต่อยอดให้มีเทคนิคเล็กๆน้อยๆให้นะ อ่ะวงไว้หน้านี้แปดเข้าอันนี้สามเข้าอันนี้สี่เข้าห้าเข้าเข้ามาเลยอ่ะเดี๋ยวแอดมีเทคนิคให้ต่อจากนี้นะเดี๋ยวดูก่อนดูกันต่อไปนะ ต่อไปรอบที่ ยี่สิบเอ็ด เอารอบที่ ยี่สิบ มาคำนวณนะคะ หลักร้อยบนก็คือ แปด บวกค่าคงที่ก็คือ สี่ แปด บวก สี่ เท่ากับ สิบสอง เอาแค่หลักหน่วยก็คือ สอง นะเพิ่มอีกก็จะเป็น สอง และ สาม รอบที่ ยี่สิบเอ็ด ออก หก สาม สอง สาม ศูนย์ นะคะ สาม เข้านะ สาม เข้าข้างบนทั้งบนและล่างนะคะ สาม เข้าทั้งบนและล่างกำไร สิบแปด บวก สิบแปด กำไร สามสิบหก บาทเลยทั้งบนและล่างนะคะ อ่ะเข้านะ ทั้งสอง สาม สามเข้าอ่ะต่อไปรอบที่ ยี่สิบสอง เอารอบที่ ยี่สิบเอ็ด มาคำนวณ ร้อยบนก็คือ หก บวกค่าคงที่คือ สี่ หก บวก สี่ ได้ สิบ นะคะ เอาแค่หลักหน่วยก็คือ ศูนย์ นับเพิ่มก็คือ ศูนย์ แล้วก็ หนึ่ง นะคะ ศูนย์ แล้วก็ หนึ่ง เข้า เข้าหลักไหนดูซิ รอบที่ ยี่สิบสอง ออก ศูนย์ หนึ่ง แปด สาม สอง หนึ่ง เข้าไหมคะ อ่ะ หนึ่ง เข้านะคะ แปด สาม มีไหมไม่มีอ่ะ เข้า หนึ่ง นะคะ เข้า หนึ่ง อ่ะ ต่อไปรอบที่ ยี่สิบสาม เอารอบที่ ยี่สิบสอง มาคำนวณนะ เดี๋ยวแอดบอกเทคนิคนะ เดี๋ยวอ่ะ เดี๋ยวจะบอกเทคนิคนะคะ ต่อไปรอบที่ ยี่สิบสาม เอารอบที่ ยี่สิบสอง มาคำนวณหลักร้อยบนก็คือ ศูนย์ บวกค่าคงที่ สี่ นะคะ ก็จะได้ สี่ นะเพิ่ม ให้ได้ สองจำนวนนะ ก็คือ สี่ แล้วก็ ห้า รอบที่ ยี่สิบสาม ออก สาม เจ็ด สาม ศูนย์ สี่ สี่ เข้าไหม สี่ เข้าข้างล่างตัวนี้นะ สี่ เข้าตัวนี้นะคะ สี่ เข้าตัวเดียว ห้า ไม่เข้า อ่ะ สี่ เข้าตรงไหน อ่ะ วงไว้ วงไว้ อ่ะ ทีนี้ รอบที่ ยี่สิบสี่ เอารอบที่ ยี่สิบสาม มาคำนวณนะคะ ร้อยบนก็คือ สาม บวกค่าคงที่ก็คือ สี่ สาม บวก สี่ เท่ากับ เจ็ด นะคะ นับเพิ่มให้ได้ สองจำนวน เจ็ด แล้วก็ แปด เอา เจ็ด กับ แปด นี้รอบที่ ยี่สิบสี่ นะ เอา เจ็ด กับ แปด นี้ไปเจาะบนล่างก็คือกด สิบเก้า ประตูตัดเลขซ้ำ จะใช้ทุนนะคะ ถ้าไม่ตัดเลขซ้ำใช้ทุน เจ็ดสิบหก บาท ถ้าตัดเลขซ้ำจะใช้ทุน เจ็ดสิบสอง บาทนะคะ ทีนี้ แอดมีเทคนิคนะคะ เราอยากจะลดต้นทุนเนาะสำหรับคนที่ชอบเสี่ยงนะคะ ลดต้นทุนยังไงนะ เห็นไหมเห็นเลขเห็นเลขที่เข้าไหมคะ ที่แอดวงให้ดูเห็นไหมคะ ดูดูทิศทางของเลขนะ เข้าด้านหลังนะคะ เข้าด้านหลังไปส่วนมาก อันนี้ก็เข้าหลังตัวที่ตัวที่สองอะตำแหน่งที่สองนะคะ เข้าตำแหน่งที่สองเข้าตำแหน่งที่สองเข้าตำแหน่งที่สอง นะคะอ่าสี่รอบเนี่ยเห็นไหมคะ เริ่มเข้าตำแหน่งตำแหน่งที่สองเนี่ยสามรอบเนี่ยสองรอบสามรอบเนี้ยเราเริ่มลงเล่นได้เลย เล่นยังไงคือเราแค่เอาแค่ตำแหน่งเนี้ยตำแหน่งที่สองเนี้ยมากดสิบเก้าประตู นะคะ เราจะได้ลดต้นทุน ก็คือเอาแค่หนึ่งตัวหนึ่งตัวมากดสิบเก้าประตู ไม่ต้องตัดเลขซ้ำนะ เพราะว่ามันมีแค่หนึ่งตัว มันไม่มีสองตัว ถ้ามีสองตัวเราค่อยตัดเลขซ้ำหนึ่งตัวมันไม่มีตัวเลขซ้ำนะ จะใช้ทุนสามสิบแปดบาท นะคะ ทุน สามสิบแปด บาทนะ ก็คือยี่กีจะให้ หนึ่ง บาทเท่ากับ เก้าสิบ ลบต้นทุน สามสิบแปด บาทของเราก็จะได้กำไร ห้าสิบสอง บาทเลยนะคะ ก็คือเราดูทิศทางของของตัวเลขว่ามันเข้าที่ตำแหน่งที่สองใช่ไหมคะ เราก็เล่นได้เลยเนี่ยกำไรกำไรเยอะเลยนะ ตั้ง ห้าสิบสอง บาทนะคะ อันนี้ก็คือเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะคะ ในการดูเลข ถ้าใครสนใจดูรอบต่อรอบหรือสนใจสูตรนะคะ มีเล่นในโทรศัพท์มือถือเช็คได้อย่างรวดเร็วเลย ไม่ต้องมาคำนวณแบบนี้นะ ก็คำนวณอย่างรวดเร็วเลย ก็เข้าไปที่ไลน์กลุ่มได้เลยนะคะ เดี๋ยวแอดจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิป ขอบคุณค่ะที่ติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ